มันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนูชื่ออะไรครับ
เด็กชายปานัสสอนภาสิทธิ์ครับ
What is your name?
My name is Data.
นี่มันคืออะไรครับ มีมดไหมลูกถอยมาหน่อย
เออใช่
มันคือ
มันคือ
มะนาวยักษ์ครับ
น้ำมา
มะนาว
ยักษ์ครับ แต่เราเห็นไหมครับ
หนูเห็นอะไรบ้างครับ
แต่มันมีสี่ลูก
อ๋อมีเยอะไหมครับ มีทั้งหมด
มีมาแต่มันไปตรงโน้นอ่ะ มีสอง
อ๋อ เอามาดูที่มันพา
ลูก แล้วก็ มีสองลูกด้วยนะแต่
เออในตรงไหนครับชี้โอ
อัน้นี้มันมีสี่
อันนี้นี่คืออะไรของเขาอะครับเนี่ย
ก็ แต่ดูลูกก่อนที่พ่อไก่บอกมา
นี่ มันคืออะไร มันคืออะไรอะลูก
แต่
มันคือดอก
ดูโอ้ย มดจับ
<laughs> มันคือลูก
ลูก
มันกำลังเป็นดอกแล้วก็จะออกเป็นลูก
ใช่
นี่แหละออกเป็นลูกแล้วหนูเห็นไหม นี่นะครับ อุ้ย
ดู บอกแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอก
ก็ดู เนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนกับบนตรงนั้นเลย
ไปมดมาถอยมา มดกัด
มันก็จะเหมือนกับตรงนั้นเลยอ่ะพ่อ
เออ ใช่อ๋อใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อ
มันเหมือนแล้ว
อ๋อเหรอเออเหรอ
แต่มันเหมือนแบบยาวเลย